แม่น
โอ้
เอาล็อกคออีก
โอ้
รถก็เป็นไปได้เลย ขี่ไปขี่มาดีๆ รถ ขี่กลับเราได้รถ
พี่น้องป้องปาย ตอนแรกว่าสิเมือแล้ววะ ว่าสิเมืออันจอบคนโซ่ก่อน มันผัดสิเลทเวลาไปอีก ตอนนี้ก็ 11 โมง 27 นาทีแล้ว พี่ น้ำล้างมือ อยู่กอกพี่เด้อ เจ๊สอนวรรณภาลัยอีแม่ ได้จักพื้น
สบายดีพี่น้อง ได้หลายพื้น
โอ้ย
เอาบ่มีพื้นชาวบ้าน มีแต่พื้นที่อย่างเดียว
บ่อยากเชื่อ คันว่าอีแม่คายเรื่องออกมาน่ะ ลูกบ่อยากเชื่อ <laughs> อิ๊ว ดูบรรยากาศนะพี่น้อง มาจอดรถได้ในเถียงเรานี่สามเทื่อเลย สิว่าจังใดสนะ อ้าว เราสิแกงหน่อไม้สู่กินบ่หาน่ะ เถียงเราไฮโซคือหยังนี่ ทางขึ้นสองทางพู้นเด้อ ล่าสุดนะมีการหวงหน่อไม้เกิดขึ้นพี่น้องป้องปาย คันเข้าไปนี่ตีนฟาดว่าซั่นว่า เถียงหลังลุ่มนะ เลือกขึ้นเด้อ บันไดมีสองทาง เลือกขึ้น
ยามนา ยามฝน ยามเฮ็ดในรถมันเต็มหมด
อ้าว เอ็นอยู่ในส่งว่าซั่น เสื้อผู้ใดนี่
ที่ว่าเพิ่นขาด
มาผีไปซุย มึงอย่ามาบังกล้องกูซุย มึงไปนั่งทางใดก็ไป มึงนี่ โตน้อยสักกะไข่
มันไปหรือไม่
ขึ้นมากินเจ้ ผู้ไปนั่งทางเฮียงลูกสาวจะผู้ มากิน กินแล้วจังเมือ เผื่อจะสิเมือฮอด
พอเพิ่นมานั่งก่อน
หลายอย่าง
เออ เรามีเบียร์หมากพริกอีกเนาะ
แน่นท้อง
แซ่บบ่
แม่มึงมาหาบเอาเลย มาแล้วได้ เอาแขน เอาแขนนี่
เออ
หาอีแม่น่ะถอยแบงสิ อีเอื้อย มึงดูมันหนีกัน มึงเห็นอยู่ บอกแม่มึงน่ะ อุ้ย เถียงคือติงวะ สวยยังไป ยังไปเฮียงพวงผู้สวย ยังไป สิงพวงโลด
มีครบ
ลืมละ บ่กินแล้ว อิ่ม ลืมละ
ยังละป่นปลาบ่
มา
ป่นปลา
โอ้ย แสบคอ
เอากินมาเดิน บ่กิน
แค่นั้นพอบ่ไก่ได้สะ
เอา
ยังบ่กิน มากินนำติ
ทุกขาแม่ว่าตัวนั้นเอามาให้แม่
เลยแม่
โอ้ย
มา
ปั้นกินที่นี่ หาละกินนะอิ่มแล้วก็
มาแม่ใหญ่กินข้าว มา มา มา
กินนำกันได้นี่
แขกมันกินข้าวอยู่เที่ยง มันกินนำกันแซ่บ
ตะกี้ไปก็อีนุ่นไปบุญเฮือดินมันแวนอนเฮือนคนมันได้
เออ นั่นนั่นบ่ เออ
พี่น้องกับผู้เบ่งนะบ่ อันนี้แหละ
เออ
บ่เห็นกันแต่เฮิง
เออ
บ่จื่อ
แนวนั้นบ่
บ่เห็นกันแต่เฮิงละลืมนะ
เออ
ไม่ใหญ่ไม่เจ็บมันบ่ตามไม่ใหญ่บ่
แล้วเจ้าพี่น้องกับผู้เบ่งนะบ่ อันนี้แล้ว
เช้าชะนี่รถบ่เฒ่า ชะนี่รถบ่ เช้านะแม่ เอาลงรถบ่
เออ แม่น
ค่ะ ขนาด
อันนี้เมียเพิ่นก็บ่ได้ผู้อื่นเด้อนี่ เมีย
พี่น้องกับเขานะ
ก็พี่น้องของพ่อเฒ่า
อันนี้ก็พี่น้อง
ที่ไหนอันเพื่อนที่เดิมให้นาชุกตาบอก
เออ ช่างกา
ช่างกาเลยพี่น้อง
เออ กัน พี่น้องของไทยนาหวา
ปารีปาอะไรนั่น
เนาะ น้ำวงพี่น้อง
เออ
ไปกูชื่อมากันแล้วบ่จักพี่น้องมันนะว่า
เอ้า
มันนะว่านะพ่อ
สวยเบิด
ไป มาแล้วแม่
มาแบกตำหู
มานำกัน ผมบ่กินนำกันบักอันนี้
มาเด้อ มากิน
เบิดแล้วบ่ถูกเลยนะ เบิดตำหู
ยังดอก
มา มา
มา มากินนำกันแซ่บ
ว่าหุงตำมาแต่บ้าน
พอแล้ว มาตำที่นี่
แยกกันนะเด้ แยกหน้าแยกตอนมา
ปรุงน้ำมันพอแล้ว
ตำไอ้แยกมาผู้เทื่อ
โอ้ พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว มามามานั่ง
ยามเฮ็ดมันก็เป็นใจอีกคือนั่นแหละยามเฮ็ด
โอ้หมอดำบ่ได้มานะมื้อนี้หมอดำน้อย
นั่นแหละจ้ะว่ามันบ่จักบ่ฮึมันจักบ่มา
โทรไปมันก็บ่หับ
หลานเมียมึง
แม่แก้วนอนอยู่หน้านี่มันบ่ได้ไปไกล
เดียว
เรื่องเอาที่
เรื่องผู้เดียวมึงเห็นบ่เป็น
อ้าวแม่น
เอาไปยังลาย
เอาไปใกล้เฮ็ดมันเฮ็ด
นี่ก็ลำบากเลยนี่ก็ได้
ทำเฮ็ดเป็นคือ
ไปไซกับเพื่อนสิได้
จนสิพอบ้านบ่
ยาก
เนี่ยคือเอาเนี่ยคือพ่อบ้าน
โอ้ย สิแม่นเพิ่นเลิศคักเนาะ
เว้นมาปั่นกินอย่าง
แม่นางในหกนานๆน่ะเสียงเก่าโปะโปะ
มา
ให้เขานะอันผู้นั้นผู้เพิ่นหายสุ
นั่งอยู่ดิอะไร
นั่ง
กินกินกินแม่กิน
แม่กินข้าวกินข้าวหาว่าพื้น
บ่แล้วนั่งขา
มันกัดแล้วมัน
บ่แล้วก็เลยแสบไปโอ้ยแม่สิไปถ่ายอยู่เที่ยงเด้อแม่ยุ่งหลาย
คือมีสัญญาณ
กินก้อนกินก้อน
คือมีสัญญาณ
งานมัน
ทำหน้าอีกบ่
ขนมน้องนี่เปี้ย
แล้วของมื้อนี้นะโจ๊กมื้อนี้นะซีดยาใส่ก้าว่านี่นะก็เริ่ม
ยังดำหน้าม่วนอยู่
เดินเดินเห็น
มันมีน้ำ
ย่าย่างเลยดำมันเบิดซะ
อืม
เข้ามา
ขึ้นมา
ดำกับดำบ่ทันเนาะน้ำบกก่อนเนาะ
คนละช่างสั่งหน้านะ
ที่เลยอย่าหามหวนเด้อ
กูจักเลยเลยกูเอา
หวนมีแต่สิแล
กูเบาอยู่ใช้
น้าใครล่ะ
งามหวนหาหวนหน่อยเนาะ
เขาเป็นนาเก่าดินี่
ชู
นาใหม่
หน้าเถนาเป็นหน้าบักกี้น้อยโลด
หน้าไหนก็ได้
นี่นาถูกได้มันเป็นนา
หัวหน้าพี่ที่หน่อย
เออ
เยี่ยมเลยชูก็ดี
มันไม่
แม่บ่อยากปล่อยง่วงไปดำหน้าใช่ละ
อ่า
นี่บ่อยากปล่อยง่วง
มึงนี่เดาไปซื่อๆมาสุย มึงเดาไปซื่อๆว่าหน้ามันนะเขาคิดว่ามันเยินโยนมันทั้งบี้ว่ะ
เมียน้อง
เคยสอดไปหามันบ่จืดตัวมันแปลนในละทางใหม่ไปตอนละมันบ่ได้แปลงมันน่ะ
ทางใหม่ด้วย
บอลเขาปลูกอันมังโม่นะ
เขากินหรอเขาก็มา
ยามเฮ็ดก็เขาปลูกมาพี่แหละ
นี่บ่เอาน้องเข้าไปนะ
ลักซ่าอยู่สุยคันเอามาเถอะหนานะมันขึ้นเหี่ยวเบิด
อืม
เนาะ
แล้วก็สิบ่ค่อยได้หาดอก
หึบ่มีไผหา
ไม่บ่หา
ขึ้นมาหลาย
ตำมะคุงทอดปลาปิ้งปลาแห้งปิ้งปลาของแจ่วหน่อไม้สมป่นปลาแจ่วบอง
เฮ้ยงวนหนากันเฮ็ดออกพายังเงินมาผีโลด
มาแถวโขกเนี่ย
ท่านก็ไม่เห็นว่าเราหาเยื่องแถวนี้น่ะ
ยัง
แม่มันทำหาเยื่องแถวเฮ็ดนะ
การยามเฮ็ดน้ำมันนี่
อืม
แม่น
ปีนี้บ่ออกได้ในหัวเทียงเก่าในหัวเทียงน่ะก็ได้เป็นโลแล้ว
มันกุ้งคอแล้วกุ้งบกนั่นนี่ใกล้
พี่นกเถิบเข้าไปเลย
ยามเฮ็ดหัวก็ใช้หัวนี่
เถิบเข้าไปรถ
แล้วนี่ละ
มากกว่า
กูออกมากูเห็นเก็บพวกน้อยในนี่กูสิขี่รถตาตาดมาเอาเสียมกับกระตาไปแม่มึงเก็บขึ้นมากูจอดรถเจ็บใช่ป้าวกูจะมาลักเฮ็ดกูพุ่นว่ะยุ่งแล้วท่านนี่ก็ได้เฮ้ยกูเฮ็ดข่อยเฮ็ดกูนี่พุ่นว่ะ เก็บขึ้นมาแต่ผู้เพิ่นว่าหัวแล้ววันนี้
เพราะมันออกเบิดได้ทรายออกมา
ปีนี้วางหันเฮ็ดน้อย
มึงทำดิไหมซุย
เฮ็ดปวกขะดอนน่ะบ่เฮ็ดปวก
ซุย มึงนี่
เออ
จะแม่นมึงใหญ่
เต้นดูเต้นดูเต้นคนเทลงมาดู
หมู่เดียว
คนป้ามึงมาซุย มึงจะรู้หัวเพราะว่ามีขี้ไปหมุน
เทลงมาเทลงมาให้ได้
โอ้ย งาม
เออ
เปียกชุ่มเปียกชุ่มเปียก
โอ้ อาย
เว้าและเรื่องก่อน
มักม่วน ว่าแต่ได้ยินเสียงเพลงเสียงตู้อยู่ไสกะซ่าง
กูสิกินยังไง
มันว่า
บัดในม่วง
เฮ้ย อิหยังอันนี้นะ
บ่ทันได้
บ่นะ
เออ ปลาแดก
เอาไก่น่ะบ่กินบ่
เอาลงปูน
ไม่ปลาแดก
ตักออก
มันมาทำแล้วหนึ่งปลาแดกนะ
กินโลดกินโลดกินบ่
แซ่บปะเจ๊
เจียวปลาแดก หัวปลาแดก
กินบ่นี่ครับ
คองเหรอครับ จ้ำแจ่ว
นี่นะ นี่กินหมดเหรอ โอ้ย
เอาไปนะ ถุงยางนะซุย
กินลูกเบียร์กินข้าว เอาบ่วงมาแน่
กินโลดนะ
เอามาให้ไปทำบ่วงหนึ่ง
บ่ได้ไปเอาสิครับ ไปกินข้าว
นี่
มันแซ่บกว่ามันนี่
เอาบ่แจ่ว
บ่ก็บ่มาเนาะ
เทลงมา เทลงมา
กินข้าวง่ายเลย กินข้าว
ตู้หงนะตู้หง
นี่ล่ะมันกินข้าวยาก
เปียก เปียก เปียก
แน่นอน
ข้าวบ่กินนี่ กินแต่นม
คักแล้วเรา
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บไปเลย
เบิ่งก็โตนกันกับเบิ่งโตนได้นี่